หมู่บ้านในฝันสันติภาพโลก ตอน อนุโลมปฏิโลมในผ้าทอมือ ศิลปะการทอผ้าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อแสดงออกซึ่งอารมณ์ ความรู้สึก ปัญญา ความคิด และความงาม กรรมวิธีของผ้าทอมือมิใช่เพียงการนำเสนอทางศิลปะอย่างเดียว แต่มันเป็นระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์ด้วย เพราะการผลิตผ้าหนึ่งผืนของช่างศิลป์ คือปรากฏการณ์แห่งความจริง ความดี และความงาม ความจริง หรือสัจจะ ในการผลิตผ้าทอมือ คือหลักการที่มีอยู่จริงในธรรมชาติ แน่นอน มั่นคง และไม่เปลี่ยนแปลง อันหมายถึงความปรารถนาแห่งปัญญาที่ช่างศิลป์พึงได้รับ ปฏิบัติการในความจริงของชีวิตของช่างศิลป์ อาทิการปั้นด้ายบนวงล้อทั้งตามและทวนเข็มนาฬิกา หรือการวิ่งกระสวยไปกลับ หรือการเหยียบและชักตะกอถักลายตามลำดับขึ้นทวนกลับลงเป็นต้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงธรรมชาติของจิตว่ามีอาการเป็นอนุโลมปฏิโลม ดังปรากฏในวงรอบ 12 ปัจจัยของการเกิด และมีวงรอบการดับ 12 ปัจจัย ได้แก่ อวิชชา สังขาร วิญญาณ นามรูป สรายตนะหก ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน ภพ ชาติ ชรามรณะ เพราะมีสิ่งหนึ่งเป็นปัจจัยเกิด จึงมีอีกสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นอนุโลมตามลำดับ เพราะความดับไปหรือทวนกลับแห่งสิ่งหนึ่งเป็นปัจจัย จึงมีอีกสิ่งหนึ่งดับไปหรือทวนกลับเป็นปฏิโลมตามลำดับ ภูมิปัญญาผ้าทอมือทำให้ช่างศิลป์เรียนรู้วงจร ทุกขโทมนัสของชีวิตว่าเป็นไปตามปฏิจจสมุปบาท หรือกฎแห่งเหตุและผล บางส่วนงานไม่อาจใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายได้ แต่จิตของช่างศิลป์ถูกฝึกให้หมุนตามและทวนกลับ หรือเดินหน้าและถอยหลังเป็นประจำทุกๆวันตามกลไกวงล้อแห่งภพ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแกนสมมาตรแห่งการหมุน เพราะมันเป็นการรับรู้ที่เข้ากันได้กับความงามที่ได้สัดส่วนและสมดุลเที่ยงตรง ซึ่งเป็นความจริงที่สามารถตรวจสอบได้โดยเลขาคณิต วิทยาศาสตร์ และฟิสิกส์ นอกจากได้ผลงานสิ่งทออันงามวิจิตรแล้ว ยังได้พัฒนาจิต ความเข้าใจ และปัญญาของช่างศิลป์ด้วย มันเป็นบรรยากาศที่ทำให้เขาทั้งหลายสามารถมีความสุข ท่ามกลางความทุกข์ และสามารถมีความสงบ ท่ามกลางความวุ่นวาย และสามารถเข้าถึงความจริงที่ไม่ปรุงแต่งท่ามกลางความปรุงแต่งเป็นต้นการถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมลวดลายสิ่งทอมือแบบแกนสมมาตรครึ่งซีกหรือแกนสมมาตรสะท้อนออกหรือแกนสมมาตรทวิภาคีโดยทำอนุโลมและปฏิโลมเช่นการมัดย้อมทำลวดลายบนเส้นด้ายการปักและถักทอหรือการทอยกขีดลวดลายข้างนอกและข้างในสิ่งทอหรือการพิมพ์สิ่งทอหรือการจุ่มผ้าในเทียนไขเป็นต้นการสอนใช้เพียงอนุโลมอย่างเดียวศิลปินต้องจินตนาการและคำนวณย้อนรอยแบบปฏิโลมด้วยตนเองจึงจะได้ความงามผ้าสมดุลและบริบูรณ์นัยยะสำคัญเรื่องนี้เป็นการฝึกสติปัญญาของช่างศิลป์ทักษะอนุโลมและปฏิโลมนี้เป็นพื้นฐานให้เราเข้าถึงธรรมชาติของจิตเช่นจำเป็นต้องเข้าถึงสมาธิญาณ 1 2 3 และ 4 แล้วทวนกลับจาก 4 3 2 และ 1 และทำนองเดียวกันกับเทคนิคสงบระงับโดยดูลมหายใจเข้าออกเป็นต้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงฟื้นฟูและพัฒนาผ้าทอมือไทยทุกภาคทั่วประเทศกระทั่งทำให้คุณภาพไหมไทยเป็นที่ยอมรับทั่วโลกทำให้วัดและโรงเรียนเป็นองค์กรส่งเสริมเศรษฐกิจหมู่บ้านเด็กๆนักเรียนหนุ่มสาวและพระสงฆ์สวมใส่ผ้าทอมือโดยใช้ผ้าเพียงอย่างน้อยคนละ1 เมตรมันจะกลายเป็นรายได้แก่ช่างทออย่างเหลือเฟือช่างทอสตรีก็รู้สึกเป็นบุญได้ทอจีวรถวายพระสงฆ์นักเรียนก็ภูมิใจที่ได้แสดงความรักความศรัทธาแก่แม่และสตรีในหมู่บ้านและยังเป็นผู้สนับสนุนให้มีช่างศิลป์หรือคนฉลาดในหมู่บ้านอีกด้วย ฉะนั้นเราจงใช้ชีวิตตามลำดับการครองธรรมแบบอนุโลมและเรียนรู้การย้อนรอยทวนกลับแบบปฏิโลมให้เป็นการกระทำภายในอยู่กับภายในสงบที่ภายในและทำอนุโลมปฏิโลมเพื่อเสริมสร้างปัญญาญาณแก่เราเองและสมาชิกของหมู่บ้านในฝันสันติภาพโลก